เดี๋ยวกูดูทางนะแต่มันก็มีความเร็วนะ
ไหนไหนไหน อ๋อ มึงทำอะไรเนี่ย
กู กูบอกจริงเอาไหมตรงนี้ง่ายๆ
ที่ก่อน
เอออยากรู้ว่าหรือว่าอยากเล่นเอง
อยากเล่นเองเว้ย
โอเค
เสียงมาไงวะหรือกู ขับใครเขาไปช้าๆกันนี้อ่ะ เฮ้ยหมาติดไร
บ๊ายบาย
เพื่อนร่วมเดินทางนะ มินนะ วิ่งไม่ได้ เอา เอาหมากูติด มันเป็นเกมสำหรับเด็กเลยครับไม่มีการหัวร้อนเลยใดทั้งสิ้น easy easy มือ ค้นหาม้าน้ำแข็งคืออะไรวะ
อ๋อมันเป็น Easter egg เนี่ยเลย มันจะมี
ให้กูหาเหรอ
ไม่มันก็ต้องหาทุกคนอ่ะบางคนก็หาเจอบางคนก็หาไม่
ต้องหาตรงไหนเนี่ย
คุยหา แมปแมป
แมปน้ำแข็งแน่เลย
หาเมื่อกี้ ใช่ใช่
ม้าน้ำแข็งก็ต้องแมปน้ำแข็งเอาเพื่อนติดเหรอโอ้กระจอกว่ะ อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะทุกคนเพราะว่ามันมันง่ายไปฮะ ก็ไปทางไหนเนี่ย ของจริงมันเริ่มจากครึ่งทางนะ ทำไมภาพกูไม่ขึ้นเหมือนเดิม
ของจริง
ข้ามไปเลย
อ๋อมันมีใส่ของม้าด้วย โดดข้ามไปเลย
เฮ้ยมันแทงกู
ม้ามึงหยุดอ่ะ
มันมันเสียสมดุล ดูดิครับคนคนใช้ม้าโกงครับทุกคน มันมันใช้ม้าเอ้ย เย้ ไอ้นี่เก็บกดนะเนี่ยน้อง
อีกอย่างยี่สิบสองกูไม่ได้แกล้งใครนะกูจะวิ่งเข้าเส้นชัย
ยี่สิบสองตานี่คือชนะไปยี่สิบสองนะแต่ว่าแพ้ไปร้อยกว่าตานะผม
เฮ้ยมีคนตกมึงเห็นว่าเขา
ไหนวะ
มึงบอกเป็นทางหลอกอ่ะ
เอาล่วงไปแล้ว ยังไงก็ขึ้นมาไม่ได้อยู่ดี เริ่มเริ่มเริ่มมีหวาดเสียวนิดนึงไหมคนดู
กูจะไปรอตรง
แต่จริงก็ไม่ได้หวาดเสียวนะแมปมันทำมาแบบไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะ กูแพ้มาซะเลยกูตกกูกูปิดคลิปนะ โอ้ยเหี้ย
เอาเชี่ยไอ้กูตก
<laughs> อะไรนะ
กูตกเมื่อกี้
คนชนะยี่สิบสองตาตกไปอีกลิ้ว นั่นนะผลผลกรรมแกล้งเพื่อนนั้นเป็นอย่างนี้ ไหนตกมึงวะ
กูตกแล้วกูปีนมาได้
อีไอ้ยกลิ่นเหมือนฝนตกเลยฝนตกเหรอวะ เฮ้ยมึงออกไปจากแบบดิ เฮ้ยเฮ้ยจะจะอี
นี่ระวังระวัง กูด้วย
อะไรนะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยยังไง แม่มันทำเหมือนโดดไม่ถึงนะแต่มันโดดถึง
ใช่ใช่
<laughs> ไอ้นี่แม่งอยากเข้าซีนเหรอ
โทษทีครับวันนี้ วันนี้วันนี้ตังค์มันเยอะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงสะพานแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคน เฮ้ย
จะเฮ้ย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 
มึงรู้จักตัวตัวป่วนในเกมปะ
อะไรนะ
ไอ้เหี้ยนี่แหละตัวป่วนในเกมตัวข้างหน้ากู
ก็มันไม่มีอะไรอ่ะ
มันอ่ะมันชนะแล้วมันไม่มีแมปอื่นเหรอ
มันก็เริ่มใหม่เรื่อยๆอ่ะเพื่อเก็บเก็บตังค์ซื้อ เกมแบบนี้
โอ้ แล้วฉันเข้าเส้นชัยนี้ได้เท่าไหร่
สามพันหก
กูออกเกมแล้ว
จริงเออ
ได้น้อยจัง
มันอย่างนั้นแหละมันฝึกความอดทน
เกมฝึกความอดทน มึงพูดไม่ได้ไงเนี่ย ต้นเกมบอกบอก
ถ้ามึงเข้ารอบ มึงเข้ารอบมึงน่าจะได้ม้าเหล็กตัวหนึ่งอ่ะ
อืม เออแล้วด่านน้ำแข็งมันอยู่ไหน
เนี่ยไปเดี๋ยวผ่านลาวาไปก็เจอสารน้ำแข็งนะ เออม้าน้ำแข็งอาจจะเร็วกว่าก็ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวกูไปหาก่อน
easy มัน easy มากเว้ย เชื่อกูดิ เอาละครับเรามาถึงจุดที่เราตายไปแล้วสองรอบนะครับทุกคน เรียกว่ารอบเดียวดีกว่ารอบแรกไปนะ เราจะผ่านไปในเทคเดียวครับ อ่ะติดติดติด ผ่านแล้วเพื่อน
จริงเหรอ
อ่า
โอ้ยเก่งว่ะ
บอกแล้วมันต้องใช้ความเร็ว เห็นเหี้ยอะไรเนี่ย
โอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ที่กูไปทางไหนงง อ่ะลงไปข้างล่างเหรอ
ลงลง เออลงไปข้างล่าง
ไปไงวะ easy ครับ easy easy บอกก่อนนะนี่ตาเลขนะ อืม ทำไมหินมันบางๆวะ
มันโหลดนานกว่าหยุดนะ
โอ้ก้อนกรวดเยอะเนาะในนี้ หินย้อยเยอะจัง
ฮะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ต้องบอกทุกคนอาจจะเบื่อนิดนึงนะเพราะผมมันตายยากนะครับทุกคน ก็ทำใจนิดนึงนะดูดูช่องนี้ ว่าจะมาหา
กูตะปูกำลังไป
ว่าจะมาหาช็อตตายผมนิดยากนิดนึง ดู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  เฮ้ยเราถึงด่านน้ำแข็งแล้วว่ะเอาละเราได้เวลาหาม้าน้ำแข็งแล้ว หายังไงก่อนวะ อ่ะ อ่ะ อ่ะทำไมกูขึ้นไม่ได้วะ spacebar กูมันกดยากจัง ไปไปหาม้าดีกว่า มันมันต้องทั่วมันต้องท่อง map เหรอหรือยังไงวะ
ไม่ไม่รู้เหมือนน่าจะอยู่ตามแมปขอบแมปอะไรพวกนี้
อย่างนี้ก็ยากเลยอะดิ
กูไม่เคยเอะใจอ่ะ กูเล่นมายี่สิบสองครั้ง
ยังยังยังไม่จบกับยี่สิบสองครั้งนะ ประสบการณ์อันโชคโชน
จะเป็นยี่สิบสามนะ
หาแป๊บอยู่แถวนี้ปะสสะพาน
หึมึงอยู่ไหนวะ เฮ้ย เนี่ยคุณ เวท เนี่ยหัวร้อนแน่
เยอะ แล้วมันจะถึงอยู่แล้วเนี่ย
หัวร้อนแน่
ไม่เว้ยเราใช้ตังค์แม่ง
นี่เหรอมึงตังเหรอ
เอ๊ะ มันเหยียบบนสะพานได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้เหยียบขอบสะพานไม่ได้ ไม่โดน
ประสบการณ์ครับประสบการณ์
เออ
เราได้รู้แล้วว่าด่านไหนที่เป็นหินนะ โอ้ย ชนก้อนหินสามพันใช่ไหมถ้าถ้าชนะ
เนี่ยได้สามพันห้า
เออก็สมทบทุนอยู่ไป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 เดี๋ยวเราไปเอาม้าตัวใหม่กัน อันนี้รอบสอง
ได้เหรอ
อืมไอตรงลาวาแล้วไม่นับเพราะมึงไปส่ง
อ๋อ
ไม่ได้ไปด้วยตนเองฮะ อันนี้เราไปด้วยตนเองฮะ
แป๊บเดียวนะ
แต่อันนี้กูไม่เห็นภาพมึงนะ
ซ้อนอยู่ไงมันซ้อนอยู่กับคนอยู่
อ๋อไอไอผมชี้นั่นเลย เริ่มเซียนเริ่มเซียน เสียงมึงกดดังแล้วเป็นมึงกลัวตกเลย
รู้ได้ไงว่ากูตก
แม่งกดซะแรงเลยเหี้ย
เอ้า มึงตายเหรอ
ไหนเนี่ย มึงกำลังตามกูมาแล้ว
เขาแสดงว่ามึงตายแล้วมึงวิ่งไปใหม่
ฮะใครตาย
ว่าไงเมื่อกี้ตายที่ตกสะพานใช่ไหม
อ๋อใช่ตรงนั้นแหละ
ระวังแตกนะกูมีปืนกูยิง
แล้วยิงยิงทำไม ไอ้บีมต้องชวนไอ้บีมมาเล่นนะอย่างเงี้ย
เออมันก็เล่นได้แต่มันไม่เล่น เพราะกูไม่ได้ทัก
มาแล้วครับมาเฮ้ยทำเหี้ยเลย
เป็นไรวะ
ชนกู มีคนล่วงไปแล้วในแผนที่ มันทำทำไมวะตรงเนี้ย มันผ่านง่ายอยู่แล้วเว้ย กระโดดยังไงก็ผ่าน
เนี่ยเอาให้มึงชนะ เอาให้มึงชนะก่อนแล้วค่อยหาแบบอื่นเล่น ถ้าไม่ชนะอย่าเอา challenge challenge
เออ ทำไมอ่ะเอ้า เออกูติดอะไรเนี่ยกูงงง ไป ตรงนี้เราจะไปริมก่อนหนึ่งสองสามกระโดดหนึ่งสองสามกระโดด easy เกิน มาแล้วครับโซนที่ผ่อนคลายที่สุดโซนน้ำแข็งครับผม เห็นแล้วชื่นตาที่ไหนเลย ติดเหมือนเดิมฮะ นี่ เดี๋ยวไปหาม้าน้ำแข็งกัน
มึงค่อยๆกด W มันจะค่อยๆเดิน
อืมอืม ครับพี่ชาย เอาละเรามาถึงที่ยากที่สุดสำหรับเราครับตอนนี้ ไปเลยเราอย่าไปรอ ผ่านแล้ว เราไม่รู้ว่าเราต้องหาม้าจากตรงไหนนะครับ
เป็นไรเพื่อน มึงเงียบ มึงเงียบเลย ฮัลโหล
อาการมันมาว่ะกูเปลี่ยนเกมแป๊บ
ไอ้เหี้ยลุกขึ้นไม่ได้จริงๆว่ะ
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ชุดนี้เพื่อนนายจะเห็นม้า คน
ฮะอะไรวะ
ตายแล้วแหละ
เออไม่เป็นไรเมื่อกี้กูก็ตายไปแล้วรอบนึง
ฮะมึงเรื่องใหม่เหรอ
กู <laughs> เริ่มใหม่ตั้งนานแล้ว
อะไรวะ
<laughs> ไอ้สารสะดุดตายเหี้ย เออมันต้องแบบนี้ดิ โอ้เมื่อกี้กูไปทำอีท่าไหนแพ้วะ ด่าไม่ออกจากง่ายเออ
นี่อะไร
โอเค เฮ้ย easy ว่ะ
นี่อยู่ตรงไหนแล้ว
อยู่น้ำแข็งแล้ว พออยู่น้ำแข็งแล้วแม่งรู้สึกแบบ
โอเค
ใจแม่งแบบฟูชิบหายเลย ไม่รู้เป็นไร ใจมันฟูเฟือ ทั้งฟูแล้วก็เสียว ไหนขอดูเช็คหน่อยดิเออ ไม่ต้องเช็คแล้ว ตรงนี้เราดูพื้นดีๆครับทุกคน
ระวังไอ้ตรงที่มันไปได้สองอันอันไหนแตกอันไหนไม่แตก
เราดูดีๆครับเราดูดีๆแล้วก็นึกว่ามันเป็น เอฟเฟกต์อีเหี้ย อ่ะค้นหาม้าที่ม้ามันอยู่ไหนวะ ไอ้ต้นไม้นี่อะไรอ่ะ
ระวังตกอ่ะ
อ๋อ ไม่มีเวลาให้เสียใจ แล้วเส้นชัยมันอยู่ตรงไหน
ก็ไปตามทางเรื่อยๆมันจะอยู่อีกเกาะนึงเลยเราต้องข้ามสะพานไป
หุยเหี้ยเกือบตก แต่เนินเขามันขึ้นได้นะ
ใช่ใช่เราต้องต้องหาที่ให้มันขึ้นได้
ม้ามันต้องอยู่แถวนี้แหละทุกคน ตรงนี้กว้างมากไม่เหมาะที่ม้ามันควรจะอยู่ แต่ไม่มีว่ะ ไม่มีก็ไป
กูอยู่ตรงลาวาแล้ว
กูอยู่ตรงน้ำแข็งแล้วเนี่ย
กูไปพร้อมกับม้าคู่ใจ
เอ๊
หาแล้วเหรอ
ผ่านแล้ว ว่าแต
โอ้เก่งจริง
่ กลับไปหาม้าได้ป่าวะอ้าว
ก็วิ่งมาใหม่
อุ้ยตกเท เฮ้ยแล้วทำไมท่ากูอยู่อย่างเงี้ย
นี่ไงนั่งนั่งนะนั่งนะ โอ้ยตกแรงเลยว่ะ
เออ